สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วิดีโอนี้ผมจะพูดถึงองค์ประกอบสำคัญที่ผมใช้ก่อนตัดสินใจลงทุนบนตลาด Crypto currency กับโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งนะครับ องค์ประกอบแรกที่ผมคำนึงถึงเป็นพิเศษเลย นั่นก็คือในเรื่องของ Google Trend ผมต้องการรู้ว่ามีคน search ถึงโปรเจกต์นี้เนี่ยวันละกี่คนเดือนละกี่คนจากประเทศอะไร และกราฟบน Google Trend ของการ Search เนี่ยมันเป็นขาขึ้นขาลงหรือ Sideway นะครับ นั่นคือองค์ประกอบแรกเลย ทั้งหมดที่ผมกำลังจะพูดนี้นะเพื่อนๆ เป็นแค่คอนเซปต์กว้างๆนะครับ เพราะว่ามันมีหลายข้อเหลือเกิน ผมไม่สามารถที่จะเจาะวิธีว่าทำอะไรยังไงได้ซะทุกอันนะครับ วงการ Crypto Currency มันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ มือใหม่พี่ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยบางทีเราอยากจะเป็นต้นน้ำบางทีเราไม่เข้าใจว่าไอ้ NFT มันคืออะไร Metaverse มันคืออะไร White Paper ของโปรเจกต์นั้นมันมีความหมายยังไงนะครับ รวมไปถึง Road Map ของโปรเจกต์นั้นเนี่ยมันมียังไงไตรมาส 1 2 3 4 เนี่ย มันเยอะไปกว่าที่สมองเราจะประมวลผลได้ เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะพอเป็นตัวช่วยให้กับเพื่อนๆนะครับ องค์ประกอบที่ 2 ผมจะดูคู่แข่งของโปรเจกต์นะครับ คู่แข่งยกตัวอย่างง่ายๆ ในวิดีโอนี้เราใช้ในลักษณะของ Metaverse แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเทรนด์อยู่แล้วมันเป็นอะไรที่ จับต้องได้ง่ายและเข้าถึงมากกว่านะครับ อย่าง Metaverse เนี่ยเราดูได้ว่า Decentraland นะครับหรือ Sandbox นะครับว่าเขาแข่งกันยังไงนะครับ มีคนเข้าไปอยู่ในระบบนิเวศนั้นมากเท่าไหร่นะครับ การพัฒนาเขาเร็วไหมอะไรไหมนะครับ นั่นคือองค์ประกอบที่ 2 ในเรื่องของคู่แข่งนะครับ องค์ประกอบต่อไปนะครับผมจะดูในเรื่องของ CEO CTO นะครับว่า CEO ในหลายๆโปรเจกต์วงการ Crypto Currency เนี่ยผมสังเกตนะครับ บางคนก็ออกมาให้สัมภาษณ์ออกมาตอบได้อย่างฉะฉานนะครับว่าเขามีเป้าหมายอะไรกับบริษัท เขาต้องการทำอะไร passion ขนาดไหนกับโปรเจกต์ที่เขาทำอยู่นะครับ แต่ก็มีหลายโปรเจกต์ที่ CEO ไม่ค่อยเปิดตัวเท่าไหร่นะครับ เหมือนกับมานั่งเป็นยังไงอะเป็นหัวโขนอะเพื่อนๆนะฮะ แล้วแบบว่ามีใครหนุนหลังโปรเจกต์นั้นอยู่โดยที่เราไม่รู้ ไอ้ตรงเนี้ยผมค่อนข้างที่จะกลัวนะครับ รวมไปถึง CTO นะครับ Chief Technology Officer เนี่ยนะครับ ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เขาจะต้องรู้งานและรู้โปรเจกต์จริงๆนะครับ แล้วก็ Zoom Call นะครับ ผมอยากจะดูเวลาเขาทำ Zoom Call และลง YouTube กันเนี่ยนะครับ คนที่เป็น Lead Developer นะครับ หรือ CEO แล้วก็ คนที่อยู่ในองค์กรนั้นๆเนี่ยเขาเข้าขากันได้ดีหรือเปล่านะ เพราะว่าในวงการ Crypto Currency หลายๆโปรเจกต์นะเพื่อนๆ คือ ดังแล้วแยกวงหรือมีปัญหาทะเลาะกันอะไรกันอย่างเงี้ยประจำและข่าวต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเขาจะเก็บเงียบนะครับ เพราะว่ามันมีผลต่อราคาคริปโตแน่ๆ แต่ผมพยายามจะดูนะครับเวลาเขามี Zoom call มีมาอัปโหลดบน YouTube เนี่ยผมอยากรู้ว่าเขา ดูแล้วแบบเป็นเพื่อนกันไหมเขา passion หรือมีความสนใจกับโปรเจกต์นั้นจริงไหมหรือทำเพื่อเงินนะครับประมาณนี้ องค์ประกอบต่อไปผมจะดูข้อมูลนะครับการทำงานของเขานะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของโปรเจกต์เกมต่างๆนะครับ Metaverse เกมพวก Play to Earn อะไรประมาณนี้นะครับ หรือแม้กระทั่ง DeFi เนี่ยนะฮะคือ หลายๆ ครั้งถ้าเราเข้าไปดูใน LinkedIn นะครับโปรไฟล์ของเจ้าของโปรเจกต์ Developer คนที่เข้ามาเป็น Lead Developer ต่างๆเนี่ย บางทีบอกว่าเคยทำงาน PlayStation นะครับ เคยทำงานให้กับ Disney ทำกราฟิกให้กับ Paramount Picture อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย บางทีเขาเคยแค่ทำงานกับบริษัทที่เป็น Subcontract ให้กับ พวกบริษัทดังๆอ่ะเพื่อนๆ แล้วแบบเหมือนกับเอามาคุยอ่ะพูดภาษาชาวบ้านนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ NASA นะครับ องค์การ NASA เนี่ยเป็น หน่วยงานที่มีคนเอาไปแอบอ้างมากที่สุดนะครับ ระดับศาสตราจารย์ อาจารย์มหาลัยดัง ๆ ที่บอกว่าตัวเองเคยทำงาน NASA เนี่ยนะส่วนใหญ่นะครับ อาจจะไม่ใช่ส่วนใหญ่ก็ได้นะครับ ที่มีคนเขาไป search ไปหาข้อมูลจริงเนี่ยเจอเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเคยทำงานให้บริษัทที่เป็น subcontract นะครับ อาจจะบริษัทที่ทำ ขาตั้ง satellite อะไรประมาณนี้ให้กับ NASA นะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว NASA เขาไม่ได้ทำเองทุกอย่างนะครับ เขาเป็นแค่เหมือนกับ overall แบบว่ายังไงอะเป็นเหมือนกับ project manager นะครับ แล้วก็เอางานต่างๆเนี่ยกระจายให้กับพวก subcontract นั้นๆนะครับ แต่ก็มีคนไปแอบอ้างเยอะมากๆว่าผมเองทำงานให้ NASA นะครับ อาจจะไม่รู้ว่าเป็นรปภเฝ้าดาวเทียมก็ได้นะฮะแล้วบอกว่าผมทำงาน NASA อย่างเงี้ยผมก็พูดได้นะครับ ก็ตรงนี้ผมจะระวังมากๆ และมีเยอะนะเพื่อนๆ มีเยอะ เราเข้าไปดูในไอ้เว็บไซต์ของโปรเจกต์นั้นๆ แต่เข้าไปดูใน LinkedIn เก่าๆเขาเนี่ย อ้าว ปรากฏว่าทำงานให้บริษัทอื่นที่อาจจะเป็น subcontract ให้แบบ Disney Paramount Picture หรือว่าบริษัทใดบริษัทหนึ่ง หรือธนาคารใดธนาคารหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เป็นแบบแอบอ้างอ่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ต้องดูให้ดี องค์ประกอบต่อไปผมดูในเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับ ผมต้องการรู้ว่าเหรียญนี้เนี่ยมีคนทวีตถึงเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะใน Reddit Reddit นะเพื่อนๆ มือใหม่นะครับ Reddit คือพันทิปของ ชาวโลกนะครับ มีคนใช้แบบเยอะมากๆนะครับ ทั่วโลก Facebook Instagram ผมอยากจะรู้ว่ายอดตามเนี่ยเป็นยอดตามของคนจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นพวกโปรเจกต์แบบ rug pull อ่ะเพื่อนๆนะครับ แบบเอาคนมาตามปลอมๆ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์แบบ เยอะเลยนะฮะ เข้ามาคอมเมนต์แบบว่า เนี่ยผมชอบโปรเจกต์นี้มากเลย แล้วแบบหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์เหมือนกันเนี่ยเราเข้าไปดูอ่ะเอ้ยนี่มันของปลอมนี่นะครับโปรไฟล์ก็เข้าไปดูแบบปลอมๆทั้งนั้นเลยแล้วคอมเมนต์เหมือนกัน ตอนนี้มีกำลังระบาดนะครับ เพื่อนๆจะต้องดูให้ดี บางทีอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ถูกต้องแต่ว่ามีแบบ มือมืดเข้ามาแทรกแซงอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆแล้วแบบว่าเป็น บางทีมาตอบเป็นมารยาทอะไรเงี้ยนะครับ แล้ว developer ก็ไม่คุยกับคนที่เข้ามาถามคำถามดีๆเลยนะครับ ตอบเหมือนกับว่าทีมงานกำลังหาคำตอบนั้นอยู่ หรือกำลังรีบเร่งในการพัฒนาสิ่งต่างๆ เหล่านั้นอยู่ ตรงนี้ต้องดูให้ดีนะครับ ยอดโซเชียลมีเดียการติดตามเนี่ยผมอยากรู้ว่ามีคนติดตามเพิ่มขึ้นเร็วไหมด้วยนะครับ ระหว่างโปรเจกต์นี้กับโปรเจกต์นี้นะคู่แข่งเนี่ยนะฮะโปรเจกต์นี้มีคนตามเท่าไหร่นะครับ คนที่เข้าไปถามคำถามเนี่ยถามจริงไหมแบบ passion ไหมนะครับ YouTube อันนี้ผมดูแบบ ละเอียดนะครับ ผมเวลาหลายคนที่ตามช่องนี้มานานจะรู้ว่าผมเป็นคนเทรดเทรนด์นะครับ และ YouTube เนี่ยเป็นอะไรที่ให้ข้อมูลกับผม เรียกว่าเป็นอันดับ 2 เลยก็ได้นะครับ เป็นอันดับต้นๆเลยก็ได้ในการตัดสินใจ เพราะว่าผมอยากดูว่า เหรียญเนี้ยโปรเจกต์เนี้ยมีคนพูดถึงเนี่ยกี่ภาษานะครับ เป็นอินเดีย อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น อเมริกา รัสเซียอะไรประมาณนี้นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่เข้าใจว่าเขาพูดถึงอะไรเนี่ย แต่เขาพูดถึงโปรเจกต์นี้เนี่ย มัน ยกตัวอย่างอย่างอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ เรียกว่า เป็นการลงเป็นอะไรที่ประเทศเขาจะลงทุนคล้ายๆกันเนี่ยนะฮะช่องของคนอินโดเนี่ย คือเมื่อยกตัวอย่างเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยพูดถึงแต่ทรอนนะพูดถึงแต่ทรอนทั้งวันเลย เพื่อนผมที่เป็นคนอินโดก็พูดถึงแต่ทรอนนะ YouTube ก็พูดถึงแต่ทรอน และ เขาก็ดันในเรื่องของทรอนพอสมควรนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นเล็กๆน้อยๆที่ผมแบบเอามาต่อภาพกันว่าความรู้สึกหรือเทรนด์อารมณ์ของนักลงทุนในประเทศนั้นเป็นยังไง เขาพยายามดันกันไหม หรือว่าเขาเบื่อแล้วหมดหวังแล้ว ยอดคนดูในเรื่องของโปรเจกต์นั้นมันลดลงหรือเปล่า หรือมันเป็นขาขึ้น ตรงนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ผมใช้นะครับ แล้วก็ ต่อไปโออันนี้สำคัญนะผมต้องการดูในเรื่องของ Marketing Team นะครับว่าโปรเจกต์นั้นเนี่ยมีการทำการตลาดขนาดไหนนะครับ เพราะว่า ในการเทรดเทรนด์นะเพื่อนๆ ผมเห็นหลายโปรเจกต์ ที่ ยกตัวอย่าง crypto.com เนี่ยนะครับ ซึ่งเขามี native token CRO หลายคนคงรู้จักดีนะครับ เป็นอะไรที่มีคนร้องเรียนเยอะนะครับ คนที่ใช้ crypto.com เนี่ยนะร้องเรียนในเรื่องของปัญหาในเรื่องของ หลายๆ อย่างต่างๆ นานา แต่โอ้โหโทเค็นมันราคาดีดเหลือเกินนะครับ เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ผมเห็นว่าเขาแบบ อดเปรี้ยวกินหวานนะครับ คือเขาอัดฉีดกับเงินโฆษณาในทุกช่องทางแบบ จริงๆอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นนะราคามันถึงขึ้นเอาขึ้นเอา เพราะว่าเทรนด์มันมาเพื่อนๆนะมีคนพูดถึงนะเข้าไปดูใน Facebook ก็มี Instagram ก็มีในทุกที่อ่ะนะครับพูดถึง crypto.com แน่นอนนะเหรียญ CRO มันก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ นั่นก็คืออีกหนึ่งตัวอย่าง อีกอันนึงผมจะดูในเรื่องของ partnership ในเรื่องของการเป็นพันธมิตรนะครับว่า ยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดเลยอย่าง Sandbox อย่างเงี้ยนะครับเราเข้าไปดูได้เลยว่าโอ้โหเขาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้ง Exchange ทั้ง บริษัทผลิตภัณฑ์ดังๆนะครับคนดังคนมีชื่อเสียงอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเข้าไปซื้อที่ในนั้นเยอะเนี่ยอันเนี้ยผมจะดูแบบ นะละเอียดเลยอะนะว่ามันมีใครเข้าไปเป็นพันธมิตรเป็นจับมือเป็นพันธมิตรบ้างแล้วพันธมิตรเนี่ย มาแบบเต็มใจมาหรือถูกเชิญมาหรือว่ามีคนเขาซื้อที่ให้มาอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยผมจะพยายามดูละเอียดพอสมควรนะครับว่า เยอะไหมเร็วไหมนะครับแล้วพันธมิตรแบบอยู่แบบถาวรไหมนะครับ อีกอันนึงนะครับในเรื่องของ Token Supply นะครับผมต้องการดูว่า มันมีความโปร่งใสไหมนะครับในเรื่องของ Token Supply เพราะตอนนี้เราเห็นโปรเจกต์ที่มันแบบว่าประสบความสำเร็จแล้ว แล้วตอนหลังมาคลุมเครือกันว่าเอ้ยสรุปว่า Token Supply มันมีเท่าไหร่ เจ้าของ บริษัทเจ้าของโปรเจกต์เนี่ยถือไว้เท่าไหร่ แล้วในเรื่องของการ burn เหรียญต่างๆเนี่ย เวลา burn เนี่ยมันเหมือนกับข้อมูลมันไม่เคลียร์จะ burn วันไหนนะต้องให้ สาวกมาถามกันสรุปเขา burn ยัง burn หรือยังนะครับ และการ burn เนี่ยนะฮะ burn แล้ว 10 ครั้งเนี่ยมันเท่ากับ 1% ของ supply ที่มีอยู่หรือเปล่านะบางทีแบบบางเหรียญนะเพื่อนๆ burn เป็นตอตะโกแล้วมันเผาเป็นตอตะโกแล้วมันก็ยัง ไม่ได้ทำให้ราคาเพิ่มขึ้นนะครับ หรือบางทีมาประกาศที่จะ burn โทเค็นเพราะว่า ความยังไงเทรนด์มันเริ่มเบาลงแล้วนะครับ ความคึกคักมันเริ่มน้อยลง อันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับ อีกอันนึงผมชอบที่จะดูในเรื่องของไลฟ์สไตล์ของเจ้าของโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์เกมต่างๆ โปรเจกต์พวก Metaverse อย่างเงี้ยนะฮะ คือถ้าเกิด พวกเจ้าของโปรเจกต์ Developer CEO ที่แบบถ่ายรูปขับ Lamborghini นั่งบนเรือยอชต์นะครับ หรืออยู่ในสระว่ายน้ำแล้วมีผู้หญิง 4-5 คนอะไรประมาณนี้นะครับ ใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์แบบนั้นเนี่ย ผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ผมชอบโปรเจกต์ที่ คล้ายๆกับ ใช้ชีวิตแบบคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะฮะหรือพี่อีลอน มัสนะอย่างพี่อีลอน มัสเนี่ยรวยที่สุดในโลกนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีไลฟ์สไตล์ที่แบบว่า หรูหราที่สุดในโลกนะครับ มีคนที่เป็นเศรษฐีระดับแบบจนกว่าเขาเยอะนะครับ แต่ว่าใช้ชีวิตดีกับเขานะของเขาเนี่ยตอนหลังเขาขายบ้านหลังใหญ่แล้ว แล้วก็มาอยู่บ้านหลังเล็กๆธรรมดานะครับ เช่นกันกับคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ก็อยู่บ้าน ที่เก่าที่เดิมมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ passion ในเรื่องของการลงทุนนะครับ อย่างพี่อีลอน มัสก์แกก็ passion ในเรื่องของจรวดอย่างเดียวตื่นมาแกคิดอย่างเดียวอยากไปดาวอังคารนะครับ แบบนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยผมชอบนะครับ แต่ถ้ามาแบบว่าใช้ชีวิตแบบโปรเจกต์ยังไม่ไปถึงไหนเลยแล้วแบบถ่ายรูปลง IG แล้วนั่งเครื่องบิน First Class อย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยผมกลัวนิดนึงนะครับ อีกอันนึงผมจะดูในเรื่องของการเมืองนะครับ การเมืองของ สถานการณ์ตอนนั้นยกตัวอย่างไมอามี่คอยอย่างเงี้ยนะครับ เราเห็นแล้วนายกเทศมนตรีของไมอามี่เนี่ย เอาเหรียญไมอามี่คอยไป stake นะครับ แล้วก็เอาเงินปันผลนะจะมาแบ่งกับคนที่อาศัยอยู่ในไมอามี่เนี่ย พอมันมีข่าวแบบนั้นเนี่ยใน Google Trend มันเห็นได้ชัดเลยนะครับ Miami Coin ขึ้นมาในเรื่องของการ staking มีคนพูดถึงมากมากมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของการแจก dividend อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้การเมืองเหล่านั้นเนี่ยมันก็เป็นผลดีกับโปรเจกต์นั้นๆนะครับ เช่นกันกับ ในทางตรงข้ามนะครับ อย่างเกาหลีใต้เขาบอกว่าเขาจะไม่ควบคุมในเรื่องของ NFT นะแต่ก็มีฝ่ายค้านนักการเมืองฝ่ายค้านที่มองว่าถ้ากลตเกาหลีใต้ไม่ควบคุมในเรื่องของ NFT เนี่ยนะครับมันก็อาจจะเกิดการ ช่องโหว่ให้กับพวกฟอกเงินได้นะครับ ตรงนี้มันก็อาจจะนะมีผลต่อ NFT ในเกาหลีใต้ก็ได้นะครับ โปรเจกต์ที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ ตรงนี้เราก็จะต้องจับตามองให้ดีนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้คือ ขำๆนะเพื่อนๆ แต่ว่าผมเนี่ยทำเพื่อความสบายใจนะครับ ก็ โดยเฉพาะหุ้นเนี่ยนะผมชอบเอาถ้าผมมีข้อมูลวันเกิดของ CEO นะครับของหุ้นนั้นบริษัทนั้นเนี่ย ผมจะเอาวันเกิดเขาไปเช็คใน myhora.com เลยนะ เข้าไปดูดวงเลยอะนะว่าไอ้ CEO คนนี้เนี่ยแกปีชงหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของแกหรือเปล่านะครับ คือจริงไม่จริงไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมทำแล้วผมสบายใจนะฮะอันนี้คือแบบฮาๆนะฮะแต่อันนี้เรื่องจริงนะเพื่อนๆนะไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะครับ ก็นี่คือ <laughs> อะไรขำๆที่นะ อาจจะดูตลกนะเพื่อนๆแต่ว่านะฮะมันก็บางทีมันก็ตรงนะเพื่อนๆนะเป็นปีที่แบบดวงเขาพุ่งอ่ะแล้วธุรกิจเขาพุ่งจริงๆอ่ะเพื่อนๆนะอาจจะฟุกก็ได้นะครับ ก็เอาละนะเพื่อนๆนะฮะนี่คือ เป็นอะไรที่แบบว่าผมจดมาแบบว่า เยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งนี้มัน เป็นแค่วิธีวิธีหนึ่งนะครับ ที่ผมสนุกกับมันสนุกกับการทำการบ้านนะครับ เราเอง สิ่งที่เราเห็นทุกวันในเรื่องของการเปิดข่าวในวงการคริปโตทั้งไทยและเทศเนี่ยก็คือคนพูดถึงเหรียญนั้นเหรียญนู้นเหรียญนี้เนี่ยนะครับเราก็ตามเทรนด์เข้าไปตามเข้าไปเนี่ยแต่เรา เช็คยังไงนะอันนี้สำคัญเราเช็คยังไงว่าไอ้เหรียญที่เราจะลงทุนอยู่เนี่ยนะเรามีอะไรที่เราทำการบ้านได้บ้างนะครับว่าไอ้โปรเจกต์นี้มันจะโดน rug pull หรือเปล่านะครับความเบาของกระแสโซเชียลของโปรเจกต์นี้เนี่ยมันถึงจุดที่เราอาจจะต้องขายหรือเปล่าบางโปรเจกต์มีคนตาม 500,000 คนเนี่ยนะครับเดือนเดียวเนี่ยหรือ2เดือนเนี่ยมีคนตาม 500,000 คนแต่มันอยู่ที่ 500,000 นานแล้วอ่ะมันเพิ่มเป็น 600,000 700,000 เนี่ยถ้าอยู่ในลักษณะแบบนั้นเนี่ยผมอาจจะเทขายส่วนหนึ่งก็ได้เพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนมันเริ่มเบื่อแล้วนะฮะ ก็นี่คืออะไรที่แบบ บางอย่างผมก็คิดเองนะครับสังเกตเองแล้วก็จดไว้บางอย่างก็เป็นmindset ของเพื่อนที่เป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จนะครับที่มีพอร์ตใหญ่ๆที่ระยะยาวเขาประสบความสำเร็จแล้วเขามี mindset ที่มองนอกกรอบว่าเขามองอะไรบ้างนะครับตรงนี้ผมก็เอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับอาจจะบางอันอาจจะดูขำๆไร้สาระนะเพื่อนๆก็ฮาๆกันไปนะครับ หลายคนถามเข้ามาบอกว่าพี่บอลทำไมไม่ทำไลฟ์สดนะครับ คือ ไลฟ์สดเนี่ยการที่ คนจะมาตอบว่าพี่เหรียญนี้เป็นยังไงพี่ราคานี้จะขึ้นไหมพี่โปรเจกต์นี้มีความคืบหน้าไหมเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ช่องนั้นเนี่ยเก่งนะครับต้องเก่งอ่ะถ้าไม่เก่งทำไม่ได้นะฮะ ส่วนตัวเนี่ยยังไม่ถึงระดับนั้นแน่นอนนะเพื่อนๆและอีกอย่างผมเป็นห่วงนิดนึงนะครับถ้าเกิดผมพูดอะไรที่มันแบบ มันแบบผมไม่ได้ทำการบ้านมาเนี่ยนะฮะแล้วมันไปมีผลต่อการลงทุนคนมาดูหมื่นคนลงทุนคนละร้อยก็ล้านหนึ่งแล้วอะนะฮะแล้วเกิดว่าโปรเจกต์นั้นมันมีปัญหาเนี่ยคือ ยังไงอะ ผมไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะฮะถ้าผมทำไลฟ์ก็อาจจะพูดถึงอย่างอื่นอาจจะพูดถึงอาหารท่องเที่ยวหรืออะไรที่มันไม่เกี่ยวกับคริปโตนะเพื่อนๆแต่ถ้าจะให้บอกว่าไอ้ตัวนี้โอเคน่าจะไปได้ตัวนี้ไม่น่าจะไปได้ตัวนี้ควรจะขายเนี่ยไอ้ตรงนี้ผมไม่ถนัดนะครับถ้าวันหนึ่งแบบถึงระดับนั้นแล้วอาจจะทำนะฮะแต่ว่าอย่างที่เรียนนะต้องยอมรับว่าช่องที่สามารถทำตรงนั้นได้เนี่ยเป็นช่องที่ความสามารถล้วนๆนะครับอันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆนะครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งหลายคนถามเข้ามาว่า พี่เรื่องผีอ่ะ <laughs> คือต้องขอเรียนนะว่าเรื่องผีเนี่ยผมมีเรื่องเดียวนะเพื่อนๆแต่ว่านะอาจจะเอาเรื่องของคนอื่นมาเล่าก็ได้นะหลายคน request เข้ามาเลยบอกพี่เรื่องผีมีอีกไหมนะฮะมันก็มีเหตุเดียวที่เชียงใหม่ที่เกิดขึ้นที่ผมรู้สึกว่าแบบ โหปังที่สุดอะนะกับชีวิตผมอะนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆโอ้ลากเข้ามายาวเลยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะมี1ข้อที่ ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปเป็น องค์ประกอบในการตัดสินใจได้นะครับนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันนะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม